พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรม2ทิโมธีบทที่2ข้อที่24บันทึกว่า ฝ่ายผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าต้องไม่เป็นคนที่ชอบการทะเลาะวิวาทแต่ต้องมีใจเมตตาต่อทุกคนเป็นครูที่เหมาะสมและมีความอดทนข้อคิดจากพระวจนะ ฝ่ายผู้รับใช้ของพระเจ้า 1. ต้องไม่เป็นคนชอบทะเลาะวิวาทไม่สร้างเรื่องไม่ก่อความขัดแย้งไม่เปิดประเด็นทะเลาะ 2. ต้องเป็นผู้มีใจเมตตาซึ่งเป็นใจเดียวกันกับพระเจ้า 3. ต้องเป็นครูที่เหมาะสมสอนคนถึงความจริงของพระเจ้าผ่านพระวจนะอย่างถูกต้อง 4. ต้องเป็นผู้ที่มีความอดทนอดทนจนถึงที่สุดขอพระเจ้าอวยพรค่ะ